ถ้าพูดถึง Soft Power ที่ทรงอิทธิพลและขนเม็ดเงินมหาศาลเข้าประเทศ ก็คงจะหนีไม่พ้น Soft Power จากประเทศเกาหลีใต้ วันนี้จะพาทุกคนไปดูมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น จากการส่งออกวัฒนธรรม K-POP ที่ตีตลาดไปทั่วโลกกันค่ะ Soft Power ของเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นวงการเพลง ซีรีส์ หนัง อาหาร และภาษา ล้วนแล้วแต่เป็นการส่งออกสินค้าทางวัฒนธรรม ที่สามารถนำเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่ประเทศ และหาคู่แข่งได้ยาก Bank of Korea ได้เปิดเผยข้อมูลว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เกาหลีใต้สามารถส่งออกวัฒนธรรมไปยังต่างประเทศ โดยมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และเมื่อเปรียบเทียบมูลค่าการนำเข้าวัฒนธรรมจากต่างประเทศในปี สองพันยี่สิบสอง พบว่ามีมูลค่าเพียง สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น โดยเมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนระหว่างการส่งออกและนำเข้าทางวัฒนธรรมในปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าเกินดุลถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งเกินดุลสูงที่สุดนับตั้งแต่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเลยค่ะ โดยปัจจัยหลักที่ทำให้การส่งออกวัฒนธรรมของเกาหลีใต้เกินดุล มาจากวง K-POP ระดับโลกอย่าง บี ที เอส และ Blackpink ยังรวมถึงซีรีส์เกาหลี Extraordinary Attorney Woo ที่ขึ้นอันดับหนึ่งในหลายประเทศทั่วโลก ที่ฉายผ่านทาง Netflix ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมา ตัวเลขการส่งออกทางวัฒนธรรมของเกาหลีใต้เกินดุลขึ้นเรื่อยๆ โดยมีตลาดหลักอยู่แถบประเทศ Southeast Asia และจีนค่ะ ในขณะที่ไทยเราเองก็มีการส่งออกวัฒนธรรมเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเพลง T-pop หรือ ซีรีส์ วาย ที่ได้รับความนิยมในแถบประเทศเอเชีย หรืออาหารไทยอย่างผัดไทยและต้มยำกุ้ง ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก หวังว่าในอนาคต Soft Power ของไทยจะดังไกลไปทั่วโลกเช่นเดียวกับประเทศเกาหลีใต้ ที่เป็นต้นแบบในการเผยแพร่วัฒนธรรม และขนเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่ประเทศได้สำเร็จค่ะ